เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOPNA CH นะครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีกิจกรรมใหม่นะผมที่จะมารีวิวนะครับผมไม่ใช่มาอัปเดตนะผมคือมารีวิวนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้เลยนะครับผมก็ตอบรับทุกคำเรียกร้องนะผมหน้ากากไฟนะครับผมมาพร้อมกับชุด Black Demon นะครับผมหรือชุดอาโปลีของไอตัวที่สองนั่นเองนะครับผมนี่นะผมก็ชุด Black Demon นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็แยกได้ทั้งหมดอ่า ห้าชิ้นนะครับผมนี่คือแบบมีหน้ากากไฟอย่างเท่อะเนี่ยโอ้แบบอย่างเราอะ นี่นะครับผมก็ก็มาในตู้สุ่มรังผึ้งนะครับผมนี่ก็มาพร้อมกับชุดเซ็ตหน้ากากไฟนะผมเนี่ยนี่หน้ากากไฟนะผมนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอ่ะกิจกรรมหน้ากากไฟนะครับผมแล้วก็ส่วนอีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเจ็ดเมษายนงานวัดรางวัลเพียบนะครับผมก็กิจกรรมตัวนี้นะผมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะผมถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับผมก็มีทางด้านของชุดโปลีกนะครับผมอ่าชุดนักแข่งนะครับผมอ่าเป็นชุดนักแข่งหัวบาวันนะครับผมมีรองเท้าเทคโนกางเกงขาวผมปืน เอ เค ทองผมผ้าปิดปากอ่า เป็นหน้าของตานะผมเป็นตาสายฟ้านะครับผม แล้วก็เป็นชุดฉลามนะครับผมแล้วก็อีกชุดตัวนี้นะผมก็เป็นชุดบูมาเตอร์นะผมก็ได้มาแจกในวันช่วงโปรลีกที่ผ่านมานะครับผมในช่วงโปรลีกที่ผ่านมานะผมก็ได้มาแจกประมาณเจ็ดวันหรือเปล่านะครับผมอ่าคืออันนี้ผมไม่ได้นะผมไม่รู้ว่าทุกคนได้ไหมนะผมใครที่ได้ก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมสี่ถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับผมก็รวมซุ้มงานวัดฟรีไฟนะผมก็มีชุดอ่า สงกรานต์ผมปีสองพัน ยี่สิบหรือเปล่าผมยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนั่นแหละครับผมไอตัวสีทองหัวเขียวนี่นะครับผมแล้วก็เป็นกางเกงช้างนะครับผม แล้วก็ จะมีคาตานะน้ำนะครับผมมีแบนเนอร์รูปเลมอนแล้วก็รถทางด้านของสงกรานต์ฟรีไฟนะผมของปีที่แล้วนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็ปืนทุกครั้งคนคิดถึงนะครับผมก็เก็บโทเค็นรูปหมัดนะครับผมอ่ะเพื่อมาแลกนะครับผมเนี่ยนี่ผมเป็นตัวนี้นะผมเก็บโทเค็นคริสตัลนะครับผมเพื่อมาแลกปืนผมมีปืนอาสกาไททันนะครับผมฟาร์มาร์แมงมุมนะครับผมแล้วก็ พี เก้าสิบ Evo นะครับ นี่ก็สามารถเก็บมาแลกได้นะผมแล้วก็ login นะผมนี่เป็น login ตกน้ำผมเพื่อมาแลกโปรไฟล์ผมนี่เป็นรูปโปรไฟล์อ่ารูปเหมือนเมียวๆนะครับผมก็อีกอันนึงนะผมอ่าปืนที่ทุกคนคิดถึงก็มีทางหน้าของ เอ เอ็น นะครับผม เอ็ม หกสิบ แล้วก็ เอ็ม พี สี่สิบ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะผมอ่าเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ กิจกรรมที่มารับนะผมก็มีตามนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นอ่า login นะครับผมเล่น สี่ วี สี่ สามสิบ นาที สี่ วี สี่ หกสิบ นาที แล้วก็เล่นกับเพื่อน สาม เกมนะครับผมหนึ่งวันเราจะได้รับทั้งหมด ห้า โทเค็นนะครับ นี่นะผมชุดบูมาเตอร์แล้วผมก็แค่เล่นกับเพื่อนในวันที่ เจ็ด เมษายนถึงวันที่ แปด เมษายนนะผมก็รับชุดนี้ไปเลยนะผมชุดบูมาเตอร์นะครับผมนี่ก็จะมีทรงผมนี่ทรงผมแบบหล่อมากนะผมแล้วก็ผ้าปิดปากก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็รองเท้านะผมนี่เป็นรองเท้าอ่ะ เหมือนไนกี้อ่ะเหมือนไนกี้แพนด้ามากๆเลยนะครับผมนี่กางเกงก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเป็นกางเกงวอร์มนะครับผมแล้วก็เสื้อก็จะเป็นเสื้อยืดเสื้อแขนยาวเป็นประมาณนี้ผมนี่สำหรับชุดบูมาเตอร์นะครับผมผมแล้วก็จะมี minimap นะครับผมเป็น minimap สงกรานต์ผมเป็นคาร์แลนด์นะครับผมนี่ก็สงกรานต์งานวัดฟรีไฟนะผมแล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับผมก็มีฝึกคิตตันนะผมน่าจะเล่นแล้วเพื่อมาแลกนะผมน่าจะแจกทั้งวันหรือเปล่าผมเอาเศษคิตตันนะผมเพื่อครบหนึ่งร้อยเพื่อมาแลกเป็นคิตตันหนึ่งลูกแล้วก็เอามาแลกชุดหรือเปล่านะครับผมอ่ะก็มี skin ปืน เอ ซี แปดสิบ ด้วยนะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอากิจกรรม เจ็ด เมษายนสงกรานต์งานวัดฟรีไฟนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ ไปชมคลิปกันเลยนะครับผมว่าชุดหน้ากากไฟเราจะหมดไปกี่เพชรนะครับผมแล้วก็เพชรจะเหลือพอที่จะไปสุ่มหน้ากากอ่ะ demon หรือเปล่านะครับผมอ่ะก็ไปกันเลย โอเคนะครับผมสำหรับอ่ะตอนนี้นะครับผมก็มีเพชรอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เพชรนะครับผมคือเพชรตั้งต้นของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะก็ไม่รู้ว่ามันจะพอหน้ากากไฟหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเราต้องได้เติมเพิ่มหรือเปล่าหรือมันจะเหลือไปสุ่มชุดอ่ะ demon หรือเปล่านะครับผมอ่ะก็รอดูนะครับผมอ่ะสำหรับอ่าตัวนี้นะครับผม นี่ นี่นะครับผมอ่ะชุดหน้ากากไฟนะผมหน้ากาก Black Diamond ด้วยนี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะอัตราการแลกเปลี่ยนของมันนะครับผมสำหรับชุด demon นะครับผมหรือชุดอ่า Black Demon นั่นเองนะครับผมก็จะ มาเป็นเซตหกร้อยหกสิบหกโทเค็นนะครับผมนี่ชุดมันก็สวยนะหน้ากากมันก็สวยเนี่ย ทรงผมก็สวยด้วยแต่ผมอยากได้ชุดโปลิกอ่ะคือแบบตอนนั้นผมเอาไม่ทันอ่ะแล้วก็มันจะมีหน้ากากขาวมาด้วยนะทุกคนนี่ มันก็จะมีหน้ากากขาวที่ว่าเข้ากับชุดโปลิกมาด้วยนะครับผมตอนนั้นคือแบบ มันมาให้กล่องสุ่มหรือเปล่านะผมสุ่มแบบมันจะไม่มีการันตีเพราะว่ามันให้สุ่มออกหรือเปล่านะผมตอนนั้นแต่ตอนนี้มันมาในการันตีแล้วนะครับผมก็คือสามร้อยโทเค็นนะครับผมจะได้แลกหน้ากากขาวตัวนี้ไปเลยนะผมใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับส่วนหน้ากากไฟของเรานะครับผมนี่นะครับก็ใช้อยู่ที่สามร้อยหกสิบห้าโทเค็นนะครับผมก็ถือว่าแพงไหมก็สูงอยู่นะนะครับผมก็เอาเรื่องอยู่นะมันไม่ได้แบบ ไม่รู้ว่ามีใครดวงดีหรือเปล่านะผมที่แบบสุ่ม สิบห้า เพชรหรือ เจ็ดสิบห้า เพชรออกเลยนะผมก็ถ้ามีใครได้ผมก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมอ่าแล้วก็ส่วน แล้วก็ส่วนชุดสีม่วงนะครับผมนี่หน้ากากม่วงนะครับผม ผมมองว่าถ้ามันมีเอฟเฟกต์ตาเหมือนไอตัวสีแดงเนี่ยมันจะสวยเลยนะแบบทุกเซตอะแต่อันนี้มันไม่มีนะครับผมสำหรับเซตสีม่วงนะครับผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโทเค็นนะครับแล้วก็ชุดสีฟ้านะผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหมือนกันส่วนสีเขียวนะครับผมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมแล้วก็สิบโทเค็นสามารถมาแลกชุดแลกหน้ากากสามวันได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมก็ ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม ก็ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เพชรนะครับผมจะพอหรือไม่นะครับผมไปชมกันนะครับผมครั้งแรกนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งนะครับผมสิบบวกหนึ่งนะครับผมเท่ากับสิบเอ็ดนะครับผม ไม่ต้องแสดงอีกนะครับผมก็ไปกันเลย ครั้งแรกผมจะไม่กดข้ามนะผมจะดูว่ามันจะออกยังไงนะครับผม ว่าจะไม่กดข้ามมันยังไงไม่รู้นะผมสำหรับโทเค็นแรกนะครับผมก็ได้มาทั้งหมดอ่าได้มาทั้งหมดสิบเจ็ดโทเค็นนะครับผมอ่ะ ก็ถ้าตกโทเค็นละสิบมันก็ได้กำไรมาสองโทเค็นหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ครั้งที่สามนะครับผมไปไม่ใช่สามครั้งที่สองนะครับผมอ่ะพูดผิดนะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้ออกสี่สิบเหรอ อือหือออกสิบอ่ะสิบมาอยู่นะทุกคนสิบมาอยู่นะแบบ ไม่ได้เกลือนะ รอบนี้ก็ได้มาเยอะอยู่นะครับผมไปครั้งที่สามแล้วครับผม เรามีสี่สิบเอ็ดโทเค็นแล้วนะครับผมตอนนี้ เฮ้ยห้าออกว่ะ อยากเห็นร้อยอ่ะสามารถออกเป็นหนึ่งอ่ะไอเนี่ยบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อือรอบนี้ก็เค็มนิดๆนะครับผมอ่ะไปครับผมรอบที่สี่นะครับผมเราได้มาห้าสิบหกโทเค็นแล้วนะครับ ชุดชุดมันจะไม่ออกเนี่ยเหรอชุดชุดเธอ รอบนี้ได้มา เยอะอยู่นะครับผมก็ตอนนี้มีเจ็ดสิบห้าโทเค็นแล้วนะครับผมก็ ไปอีกนะผมรอบที่ห้าแล้วนะครับผม ทุกคนได้หน้ากากไฟ หมดไปเท่าไหร่อ่ะลองคอมเมนต์บอกหน่อยดิผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนเกลือเหมือนผมไหมนะครับผมจะเกลือไหมนะครับ คือแบบมันออกเนี่ยไอเนี่ยออกเยอะที่หมายหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้โหรอบนี้โคตรเกลือเลยได้สิบเอ็ดโทเค็นนะครับผมเนี่ยออกดีจัดเลยเนี่ยล็อกหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ออกฝั่งนี้บ้างเนี่ยออกสักสิบทีเนาะ นะผมตอนนี้เพชรก็เหลือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะผมอ่ะไปกันต่อนะผม ได้มาแปดสิบหกโทเค็นแล้วนะผมอีกอย่างเยอะเลยนะครับผม เพิ่ม ได้มาสิบ สิบห้าโอเคนะผมตอนนี้ ไปต่อนะผมมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบโทเค็นแล้วนะครับผมขาดอีกเยอะนะผม ร้อยออกสักอันเถอะนะครับผมกดข้าม รอบนี้เกลือนะผมได้มาสิบเอ็ดอันอย่างเกลือทุกคนนะผมไปกันต่อครับผม เอ๊บ จะเค็มเกินไปละนะครับผมไปผมร้อยห้าสิบ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับผม แต่ว่าหนึ่งอ่ะออกรัวๆเลยทุกคน โอ้โห เดี๋ยวขอ reset หน้าแป๊บนึงมามาใหม่แล้วนะครับผมตอนนี้มีหนึ่งร้อยสี่สิบสามโทเค็นนะครับผมไปกันต่อครับผม อ่ะมันยังวนไปอีกหนึ่งอ่าห้ามาแล้วร้อยมาเถอะ อืมหนึ่งรัวๆเลยหืมเอ้ยยี่สิบมาทุกคนอืม ดีผมยี่สิบมาหนึ่งอันยี่สิบมาสวยอยู่นะครับผมเมื่อกี้ไม่เกลือเมื่อกี้ถือว่าคุ้มอยู่ นะครับผมตอนนี้ได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโทเค็นแล้วนะครับผมอ่ะก็ไปกันต่อนะครับผม กดข้ามเลยได้ปะ เกลือนะครับผมไปกันต่อนะครับผม อือหือ อือหือ เฮ้ย ได้อะไรครับทุกคนโอ้โห ผมนึกว่าได้หน้ากากไฟเย็ดแม่ ผมอุตส่าห์ดีใจ นะครับผมไปกันต่อนะครับผมเมื่อกี้ หน้ากากฟ้ามา ถ้าเป็นหน้ากากไฟนี่จบเลยนะคลิปจบเลยผมบอกเลยคลิปจบเลย <laughs> หนึ่งมาซะ อันนี้เลยนะครับผมไปแล้วผมครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ได้มาโทเค็นสองสามเก้าแล้วนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยทุกคน ผมในชุด Black Demon หรือเปล่า เฮ้ยสุดยอดไปเลยโอ้โห ทุกคนผมได้ชุด Black Demon เฮ้ย ทุกคน คุ้มผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มหรือเปล่ายังไงก็คุ้มนะครับผม ไปแล้วผมครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม ถ้าหน้ากากไฟออกนี้แบบ พอแล้วสองพันห้าเพชรพอแล้วผมบอกเลยพอแล้ว แต่ดูทรงแบบอือหือเราหมดสองพันห้านะครับผมเราได้โทเค็นอ่าเราได้ชุดนี้มาผมได้ชุดนี้มาถามว่าคุ้มไหมผมมองว่าคุ้มนะครับผมแล้วก็สำหรับหน้ากากไฟนะครับผมขาดอีกหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับผมก็น่าจะประมาณพันเพชรหรือเปล่านะครับผมแต่เห็นทุกคนหมดประมาณ สามพันห้าร้อย นะแต่ผมอีกประมาณ หนึ่งพัน เพชรอ่ะเอ้ยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยโทเค็นอ่ะไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปเติมเพชรเพิ่มสักครู่นะครับ โอเคนะครับผมก็ไปล่อเพชรมาอีกแล้วนะครับผม หนึ่งพัน เพชรนะครับผมอ่ะ หนึ่งพันห้าสิบ เพชรหรือเปล่านะครับผมประมาณนี้นะครับผมอ่ะไปล่อมาอีก หนึ่งพัน เพชรนะครับผมเพื่อมาล่ามันนี่ผมไอชุดไฟแต่ถามว่าผม ครับผมถ้าไอตัวนี้ออกเป็นแบบชุดไฟมาผมก็พอนะ สองพันห้าร้อย ผมก็มองว่าคุ้มนะแบบแต่โทเค็นมันไม่ถึงไงแต่มันมันได้ชุดนี้มาผมมองว่า สองพันห้าร้อย ได้ชุดนี้มาผมก็มองว่ามองว่าคุ้มนะผมได้มาทั้งสองเซตเลยนะครับผมอ่ะก็ไม่รีรอนะผมไปกันต่ออีกสิบเอ็ดครั้งนะครับผมไป ชุดไฟต้องออกแล้วปะ พอแล้วเพชรนะไม่อยากจะหมดเยอะแล้ว ตอนนี้มีสองแปดสามไปนะผมครั้งที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผม หืมหนึ่งออกรัวๆเลยอะ ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วสองร้อยเก้าสิบหกโอ้โห ตั้งเยอะพอไหมเนี่ยเพชรเนี่ย ไม่มียินดงยินดีเลยสักอย่างเลยเหรอเฮ้ย นะครับผมอ่ะได้มาสามร้อยแล้ว ถามผมว่าสามวันถ้าผมหมดไปสามวันเพชรอะคุ้มไหมผมมองก็ว่าคุ้มนะผมได้มาตั้งสามเซตเลยนะแต่ไม่รู้เลยเผื่อมันจะเออครั้งนี้มันจะออกอะเนาะไปไปลุ้นกันนะครับผมเมื่อกี้ผมไม่คิดว่ามันจะออกมันยังออกเลยชุด Black demon อะ แต่ไอ้หนึ่งหนึ่งเนี่ยมึงเปลี่ยนออกมาเป็นร้อยได้ไหม ไม่ออกนะครับผมอ่ะ ไปกันต่อนะครับผม สามสองสองแล้วนะครับผม อ้าวสามสี่หกยังยัง เพชรอ่ะเหลือสามร้อยแล้วทุกคนนี่ลุ้นนะครับผมขาดไปอีกประมาณ อ่าสิบกว่าโทเค็นนะครับผมยังไงก็ได้นะครับผมไป มันคงไม่พิเรนออกเก้าหรอกมั้งครับผม ชุดหน้ากากไฟออกอันสุดท้ายนี่ก็แบบผม โอ้โห มึงก็สิบเอ็ดมึงก็เอาเป๊ะจังเกินมึงไม่มีอะไรมาให้เลยเนาะครับผมทุกคน สามแปดหกสามหกแปดนะครับผมอ่ะ ผมก็ยอมมันยอมมันจริงๆ ครั้งสุดท้ายมันเล่นผมแบบเป๊ะ นะครับผมอ่ะสำหรับประมาณนี้นะครับผมก็แลกกันเลยนะครับผมสำหรับชุดหน้ากากไฟนะครับผม นี่นะครับผมเย็ดเค เราก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับเซตชุดหน้ากากไฟอ่าเปิดไปเลยนะครับผมแล้วก็ อย่าเพิ่งใส่เสื้อใส่แต่หน้ากากนะครับผมนี่ นะครับผมอ่ะ สำหรับอ่ากิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็จะมารวมเพชรให้ดูนะครับผมว่าหมดไปเท่าไหร่นะผมว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับผมสำหรับกิจกรรมตัวนี้ผมรอบแรกผมมีสองห้า สองห้าเจ็ดหกอ่านะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ผมไปเติมเพิ่มมาอีก หนึ่งพันห้าสิบสอง เพชรนะครับผมก็ หมดไปที่ สามพัน หกร้อยยี่สิบแปด เพชรหรือ ยี่สิบแปด diamond นั่นเองนะครับผมอ่ะสามหกสองแปดนะครับผมอ่ะก็ถ้าตีเป็นเงินนะครับผมอ่ะสำหรับตีเป็นเงินนะครับผมก็น่าจะประมาณ เก้าร้อย ห้าสิบ บาทนะผม เก้าร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ผมสำหรับเติม ยู ไอ ดี นะแต่ถ้าเป็นเมลพาร์ทนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะก็ถ้าเป็น ยู ไอ ดี ก็ประมาณ สามพันสาม เอ้ยเก้าร้อยกว่าบาทนะผม เก้าร้อยสามสิบ กว่าบาทนะครับ ก็ สำหรับคนงบน้อยนะครับผมผมก็มองว่าอย่าเพิ่งเอาดีกว่านะผมรอมันกลับ มาที่ในราคาที่มันถูกกว่านี้หรือเปล่านะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เวลาใส่กับกล้ามทองก็ อย่างหล่อเท่นะครับผมอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับผมกับผมก็กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอ่ะคำไหนที่พูดวาจาไม่ดีนะผมกับผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะผมเจอกันคลิปหน้าหรือ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.